เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่มีชื่อว่าคุณประทีปซึ่งมีหน้าที่ดูแลผื้นป่าสงวนขณะที่กำลังขับรถลาดตะเวนไปทั่วป่าเพื่อสอดส่องดูแลบริเวณผื้นป่าในความรับผิดชอบของตนเพื่อไม่ให้ชาวบ้านนั้นลักกรอบเข้ามาตัดไม้ทำลายป่าหรือล่าสัตว์ ที่ตอนนั้นได้กลายเป็นป่าสงวนไปแล้วโดยมีเพื่อนเจ้าหน้าที่ที่มีชื่อว่าสมชายนั้นไปโดยการสองคนขณะที่ขับรถลาดตะเวนกันอยู่นั้นก็เกิดมีเสียงปืนดังลั่นสนั่นป่าขึ้นมาหนึ่งนัดทั้งคู่จึงพากันรีบขับรถเข้าไปตามเสียงปืนที่ดังลั่นออกมาทันทีสมชายกะทำหน้าที่วิทยุกลับไปบอกที่ศูนย์ทั้งสองขับรถวนไปวนมา เพื่อหาตนเสียงของเสียงปืนที่ดังเมื่อครู่ขับวนไปวนมาอยู่แบบนั้นจนถึงช่วงเวลาเย็นเย็นสายตาก็มองไปเห็นผู้คนที่พากันวิ่งอยู่ในปา่าในเส้นทางที่รถไม่สามารถที่จะวิ่งเข้าไปได้ปรทีบจีจอดรถไว้เพื่อเตรียมที่จะวิ่งเข้าไปหาคนพวกนั้นแต่สมชายห้ามไว้สก่อนเพราะเห็นแล้วว่าคนพวกนั้นนั้นมีปืนอยู่ในมือฟ้าก็เริ่มจะมืดลงแล้ว อาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้ทั้งสองรอจนเพื่อนเจ้าหน้าที่คนอื่นๆนั้นมาสมทบแล้วก็พากันไปสำรวจล่องรอยบริเวณที่พบคนพวกนั้นอยู่ก็พบว่ามีล่องรอยของซากสัตว์เชื่อว่าคงไม่ใช่ฝีมือของชาวบ้านที่อยู่บริเวณล่ปาป่าแห่งนี้เพราะปอ,อกกระสุนที่ใช้ในการล่าสัตว์นั้นมันเป็นปอ,อกกระสุนของอาวุธสงครามทั้งหมดจึงพากันแยกย้ายออกหาข่าวเพื่อสืบดูว่า มีคนกลุ่มไหนบ้างที่ใช้อาวุธสงครามและอาศัยอยู่บริเวณป่าแห่งนี้เพราะคิดว่าคนกลุ่มนั้นน่าจะยังอยู่ในป่าโดยที่ยังไม่ได้ออกจากป่าไปไหนขณะที่ท้องฟ้านั้นก็เริ่มจะมืดค่าแต่ปฏิบัตกับกลุ่มเจ้าหน้าที่ก็ยังเล่งตามหาคนกลุ่มนั้นกันอยู่ก่อนที่จะตัดสินใจหาที่พักมอะเพื่อเตียมค้างแรมในป่าจู่ๆ ก็ได้ยินเสียงปืนดังลั่นขึ้นอีกแต่ครั้งนี้มันมีเสียงปืนดังขึ้นมาหลายนัดลาวกบว่ามีการประทะกันอยู่จึงได้พาคันเล่งฝีเท้าตามไปดูเสียงปืนที่ดังออกมาไม่นานนักทั้งหมดก็บพบที่มาของเสียงปืนที่ดังเมื่อครู่มีกลุ่มชายประมาณห้าคนวิ่งหนีแตกตื่นอะไรมาท่าทางตกใจล้อนลนเป็นอย่างมากเมื่อประทีิกับเพื่อนเจ้าหน้าที่ เห็นชายพวกนั้นนั้นมีอาวุธปืนอยู่ในมือจึงได้ยิงปืนขออกไปก่อนและสั่งให้กลุ่มชายชะกันนวางอาวุธลงตึงชายชะกันทั้งห้าคนก็ยอมวางอาวุธแต่โดยดีขณะที่กำลังแสดงอาการหวาดกลัวตกใจเจ้าหน้าที่จึงได้พากันควบกุมตัวไว้สังเกตดูท่าทางของชายชะกันกลุ่มนั้นมีท่าทางอิดโรยเหมือนไม่ได้พักผ่อน โดยสังเกตว่าหนึ่งในกลุ่มของชายชะกันนั่นแต่งตัวที่มีสีดำทั้งชุดซึ่งสังเกตแล้วน่าจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าะทิบจึงได้ถามถ่ายว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้นถึงได้แสดงอาการหวาดกลัวกันเช่นนี้ชายชุดดำนั่นจึงตอบว่าเป็นเสือที่พวกตนนั้นไปพบมาแต่ว่ามันแตกตา่างจากเสือทั่วไปซึ่งร่างของเสือนั่นมันใหญ่โตผิดปกติจากเสือทั่วไป ที่เคยพบเจอกันมาก่อนใช้ปืนยิงเท่าไหร่ก็ไม่ละคายผิวไม่ได้ทำให้มันสะดุ้งสะเทือนเลยแม้แต่น้อยประทีปจึงถามว่าแล้วตอนนี้เสือนันมันอยู่ที่ไหนชายชุดดำนั่นก็บอกว่าตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันพอกลุ่มของตอนนั้นเมื่อยิงประทากับเสือนันและเห็นท่าว่าไม่ดีจึงได้หนีเอาตัวรอดมาก่อนและยังมีเพื่อนในกลุ่มถูกเสือนั่นจับกินไปแล้วสองคน ก่อนที่จะพากันย้อนกลับไปดูอีกว่าเพื่อนนั้นหลอดชีวิตหรือไม่ก็ไม่พบว่าเสือนั่นอยู่ที่นั่นแล้วหายไปอย่างลึกลับเมื่อประทีได้ยินเรื่องเล่าที่ช้ยชุดดำนั้นเล่าตับกลุ่มบนเพื่อนเจ้าหน้าที่ไม่มีทางเชื่อเพราะว่าป่าแห่งนี้นั้นตนนั้นอยู่มาหลายปีแล้วเคยได้ยินว่ามีการพบเจอเ,อเสือมาก่อนแต่อย่างใดจึงตัดสินใจทำที่พักค้างแรมในป่าแห่งนี้ สายฝนนั้นเริ่มจะโปรยลงมาแล้วไม่มีทางที่จะเดินทางออกจากป่าได้ทันแน่ประทีบจึงได้ไปถามไทยชายชุดดำเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเข้ามาในป่าแห่งนี้ได้อย่างไรและทำไมถึงได้มีอาวุธสงครามมากันครบไม้ครบมือแบบนี้ได้เรือได้รับคำตอบว่ากลุ่มของชายชุดดำนั้นลักลอบเข้ามาล่าสัตว์ป่าแต่ขณะที่เดินออกตามล่าสัตว์ป่านั้น กับเดินหลงทางหาทางกลับบ้านไม่ถูกและสัตว์ป่าก็ยังไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวจนกระทั่งมาพบกับเสือโครงตัวใหญ่ตัวนั้นและกลุ่มที่พากันเข้ามานั้นแต่แรกแล้วมีเจ็ดคนแต่ว่าถูกเสือนั้นลากไปกินสองคนเรื่องที่เล่านั้นสร้างความแปลกใจให้กับประทีปมากว่าไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เพราะชายชกันเจ็ดคนนั้นมีอาวุธปืนครบมือแถมว่าเป็นอาวุธหนักซะด้วย แต่กลับไม่สามารถที่จะทำอะไรเสือตัวเดียวนั่นได้แถมยังถูกเสือลากไปกินอีกสองคนและอีกอย่างสัญชาตยานของเสือนั้นว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับตนมันจะวิ่งหนีไปก่อนคืนนั้นทั้งหมดก็พากันแยกาจพักผ่อนช่วงกลางดึกๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้านั้นเดินโม่งหน้ามาทางแคมป์ที่พักของคนทั้งหมดประทีปจึงสั่งให้เพื่อน ปิดแสงไฟที่อยู่ในแคมป์ทั้งหมดจะดูว่าเสียงฝีเท้านั้นเป็นเสียงฝีเท้าของอะไรกันแน่ผ่านไปชั่วครู่ก็บพบว่ามีล่างที่ปรากฏออกมาที่ทําให้ใชายชุดดานั้นต้องทักออกมาว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นั่นมันไอ้เหลืองลูกน้องที่มาด้วยกันนี่นะแต่ว่ามันถูกเสือนันหลากไปกินแล้วต่อหน้าต่อตาคนที่หลอดมาได้ทั้งห้าคน ปฏิบไม่ได้สนใจคำที่ชายชุดดำนั้นพูดมากนักจึงร้องสั่งให้ไอ้หลรืองวางอาวุธปืนแล้วนั่งลงแต่ฉับรันนั้นล่างที่เห็นว่าเป็นอน้เหลืองกลับกลายเป็นเสือโค่ง้หลผดา่อนตัวขนาดใหญ่พุ่งกระโจนเข้ามาในแค้มอย่างรวดเร็วกลุ่มเจ้าหน้าที่และกลุ่มของชายชุดดำนั้นพากันหนีแต่กระเจิงออกสร้างความแปลกใจให้กับกลุ่มเจ้าหน้าที่นักมากก็คือเสือนี่ มันตัวใหญ่มากใหญ่กว่าเสือทั่วไปที่เคยได้ยินและพบเจอมามีหนึ่งในกลุ่มเจ้าหนะ้าที่ตะโกนร้องลั่นบอกว่าให้ระวังให้ดีเสือตัวนี้มันไม่ใช่เสือธรรมดาแต่ว่ามันเป็นเสือสมิงก่อนที่เสือสมิงนั่นจะกระโจนเข้าไปขย้ำกลุ่มของชายชุดดำที่มีเครื่องพันธนาการไม่สามารถที่จะหนีได้อย่างรวดเร็วเหมือนจับนาทีประทีบจึงยกปืนยิงขึ้นฟ้า เพื่อขู่และเบี่ยงเบนความสนใจของเสือสมิงนันแต่เสือสมิงนันก็ขย่ำล่างของชายที่อยู่ในกลุ่มของห้าคนนั้นจนตายคาที่ที่จะฉีกล่างของชายคนนั้นออกเป็นชิ้นๆเลือดแดง,แดงสดพผ่งกระเซ็นไปทั่วพระเจ้าหน้าที่จึงพากันยิงใส่ที่ล่างของเสือหลายผาดก่อนตัวใหญ่นั้นกระสุนปืนทั้งหมด ไม่สามารถที่จะละคายเครืองผิวเสือสมิงตัวนั้นได้เลยแนมะ้แต่น้อยเดียวคุณประทีปจะกระชากตะกุดที่คองคอไว้ท่องบนาาคาถากำกับที่ได้มาจากพระธุดงที่มอบไว้ก่อนหน้านี้นำตะกุดดอกนั้นพันไว้ที่ลำกระบอกปืนของตนก่อนที่จะยิงไปที่ล่างของเสือลายพาดก่อนนั้นกระสุนพุ่งเข้าเจาะที่กกหัวยางแม่นยำ ถ้าไม่เสือลายผาดก่อนตัวใหญ่นั่นน้ำหน้าความลงกับพื้นทันทีหลังจากที่เสือสมิงนั่นขาดใจตายไปแล้วหล่างของเสือที่เห็นก็กลับกลายเป็นหล่างที่เน่าเฟยส่งกินเหม็นคลาคลุ่งไปทั่วบริเวณส่างความแปลกใจและตกตะลึงให้กับทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นมากและถือว่ายังโชคดีมากที่คุณประทีบนั้นยังมีของดีติดตัวมา ทำให้ทุกคนนั้นหลอดพ้นจากการเป็นเหยื่อของเสือสมิงตัวนี้ได้ก็ไม่ทราบว่าเป็นความบังเอิญหรืออะไรกันแน่ที่ทำให้คุณประสิบนั้นได้พบเจอเข้ากับพระธุดงก่อนที่จะพบเจอเข้ากับเปลืองของเสือสมิงตัวนี้มาก่อนและท่านก็ได้มอบตะกุดไว้พร้อมกับคาถากำกับ่อเป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถที่จะลืมเลือนได้กับผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ของวันนั้น you <laughs>